สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Konhakhuay พารวยทุกคนนะครับ วันนี้ผม Konhakhuay มีสูตรร้อยบนระยะสั้นมาฝากนะครับผม ร้อยบนงวดวันที่ สิบหก เดือนหก ที่จะออก นี่แหละครับ เอ่อ เรามาดูสถิตินะครับผมว่ามันเข้ายังไงครับ นี่ครับงวดที่ออกสามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า เราก็นำ รางวัลที่หนึ่งก็คือ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาบวกกัน แล้วก็มาบวกด้วยเลขเจ็ดเลขเจ็ดนะครับเห็นไหมครับ เลขเจ็ดค่าคงที่ครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็เดินไปแต้มเดียวก็เอาเอาเลขแค่มาเอ่อแค่สองตัวครับอย่างงวดนี้เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวก เก้าเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดก็เป็นหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดเลขที่ออกมาก็คือมาที่ นี่ครับ เลขหกก็มาที่หลักร้อยของงวดนี้ครับที่ออกหกห้าแปด หกสี่สองแล้วงวดนี้ หกบวกสี่บวกสอง สองได้เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์เลขที่มา หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งสองเลขศูนย์ก็มาที่ หลักร้อยงวดที่ผ่านมาครับ แล้ว งวดถัดมา ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง สาม ได้บวกกันก็ได้ศูนย์ กับหนึ่ง ผลหวยที่ออกมาล่าสุดนะครับเพื่อนๆดูสาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หก เลขหนึ่ง ก็มาที่หลัก ร้อยรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดนะครับ ผลหวยออกหนึ่งเก้าหก แล้วงวดนี้ เราทำได้ตัวไหนมาดูครับ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หก หลักร้อยสิบหน่วยบวกกันครับหนึ่ง เก้า ศูนย์บวก หก ได้หกบวกกับเจ็ดได้สามกับสี่ครับงวดนี้ หลักร้อยของเราได้สาม กับสี่เลขแค่สองตัวเองครับ สามกับสี่แล้ว สามกับสี่มัน มันมาตรงกับ สูตรนี้ของผมครับ เพื่อนเด่นบนเดินดีครับ เด่นบนเดินดีซึ่งเดินยาว นี่ครับ ได้แปดเก้าก็มาที่แปดศูนย์หนึ่งก็มา อันนี้เลขเด่นบนเดินดีนะครับเนี่ยสถิติที่ผมเคยเอ่อมันมีคลิปก่อนที่ผมเคยลงแล้วครับ เพื่อนๆก็ดูครับ งวดล่าสุดก็หนึ่งกับสองเลขหนึ่งก็มาที่หลักร้อย แล้วงวดนี้ เด่นบนเดินดีของผมก็คือสามกับสี่ ก็ตรงกับ มาเทียบสูตรดูครับนี่ครับ นี่ สามกับสี่นี่คือสูตรเด่นบนเดินดี เพื่อนสามารถไปค้นดูคลิปเก่าๆได้ครับ ผมลงไปแล้วแล้วก็งวด แล้วของอันนี้หลักร้อยระยะสั้นของผมครับหลักร้อย ก็คือสามกับสี่ แล้วก็ไปตรงกับตัวนี้ครับผมมีสูตรนั่นอีกสูตรมาให้ดู เป็นสูตรเลขเด่นบนล่างเข้ายาวครับเพื่อนๆครับ เลขเด่นบนล่างเข้ายาวผมไม่แน่ใจแล้วลงคลิปอ๋ออาจจะเป็นคลิป short นะครับผม ผมน่าจะลงคลิป short ไปเพื่อนๆก็ไปดูไปดูในคลิป short ได้แล้วครับผม ซึ่งความยาวมันไม่เกินหนึ่งนาทีอยู่แล้วคลิป short ผมลงไปแล้วครับเนี่ย เลขเด่นบนล่างเข้ายาว เดี๋ยวงวดล่าสุดนี่ครับ เลขเด่นบนล่างเข้ายาวของผมครับ ได้ไปที่สอง สาม สี่ชนไปที่เลขไหนครับเพื่อนๆสามกับสี่ใช่ไหมครับ สามสูตรชนกันที่ นี้ อันนี้คือสูตร เด่นบนเดินดีก็คือสามกับสี่ แล้วก็มาชนกับสูตรหลักร้อยบน ได้สามกับสี่ เพื่อนๆคิดว่าจะมาไหมครับสามกับสี่หลักร้อย ก็จะได้ถ้าจับก็จะได้สาม x x สี่ x x หลักสิบตัวไหนหลักหน่วยตัวไหน นี่หลักสิบหลักหน่วยอันนี้หลักสามเอ้ยหลักเอ้ยเลขสามกับสี่นี่ผมวางไว้ที่ หลักร้อยนะเพื่อนๆ ร้อยบน ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆไป วิเคราะห์ไปพิจารณาดูนะครับว่า เอ่อตรงกับ ใจของเพื่อนๆหรือเปล่าครับสามกับสี่ หลักร้อย สิบหน่วยผม น่าจะได้สรุปไปก่อนหน้านั้นแล้วว่าผมชอบตัวไหนแต่ไว้อีกสัก ก่อนออกวันสองวันเดี๋ยวผมจะมาสรุป สูตรให้นะครับแล้วก็จับตัวเด่นให้เพื่อนๆว่า แนวทางมันจะมาแบบไหนนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมช่อง Konhukhuay paruay ก็ ฝาก สูตรร้อยบนให้เพื่อนๆพิจารณาครับ ก็เพื่อนๆก็กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องนะครับ นี่คือ โลโก้ Konhukhuay paruay ครับ ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาด สูตรหรือแนวทางดีๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ